ค่ะสวัสดีนะคะ สวัสดี ทุกทุกท่านนะคะ พบกับเราช่องน้องแอนรถถังนะคะ วันนี้นะคะฤกษ์งามยามดีนะคะ เป็นวัน น้องขวัญนะคะ ยกเสาเอกเสาโทนะคะ น้องแอนก็มานะคะ น้องแอนก็มา อ่า ยกเสานะคะ บ้านน้องขวัญ
ใส่เด้อใส่
อ่าวันนี้ก็เป็น
ใช่ไม่นั่นใช่
ยกบ้านให้น้องขวัญนะคะ
ใช่ มันไม่เอฟซี สี่มุจูเด้อพอแล้ว
ยกเสาเอกเสาโทนะวันนี้นะคะ ตายายเป็นสารบอกกล่าวเจ้าที่เจ้าภูมิ
น้องแอนก็อยู่ทางด้านนู้นนะคะ
แต่เนาะ
อ่าเนี่ยนะคะก็
ไม่ไล่ปลอกเออไม่ลำเสียเราพูดได้ปลอกอื่น หาเป็นบึ้ม ปลอกเออเสียเราพูดได้ปลอกอื่น เป็นเปิดมือว่าเรานอนไหล
นี่นะคะ ช่างก็ได้เตรียมนะคะ ยกเสา ขึ้นเอาเสาขึ้นมาวางตรงนี้เตรียมยกแล้วนะคะ ก็รอเลิกนะคะเก้าโมงนะคะ
สองโมงครึ่ง ในโมงในครึ่งนึง
เนี่ยตัดเลย เนี่ยตัดยวนว่าตัดยวนตัด
<laughs>
พูดนะ ต้องพูด
<laughs>
น้องขวัญจะได้
ไอ้ลงตา เอาแล้วว่ามึงมาโยกว่าให้หลุด
อ่า ยกเสาเอกเสาโทนะคะ ยินดีด้วยนะคะ น้องขวัญน้องขวัญได้ขึ้นเสาเอกเสาโทแล้วนะคะ
ระวังเด้อระวังมันลุกลง
เออ อ่าขึ้นแล้วนะคะ ขึ้นแล้วขึ้นเสาเอกแล้วนะคะ โอ้
เลือดแน่ไปก็ให้อยู่ เรื่องสัตว์ทางนี้ พยายามแข่งมาแข่งกันทุกเทศเลย
ลอยมัดไว้ไหม โทนะคะ ยกเสาเอกให้น้องแล้ว ต่อไปเสาโท
ค่ะต่อไปก็ขึ้นเสาโทเนาะเสาเอกก็ขึ้นไปที่เรียบร้อยแล้วนะคะบ้านน้องขวัญนะคะ
ใจเย็นๆ จะได้อยู่ร่มเย็นเป็นสุข
อาจารย์นะนะมันเองเขาดูอาจารย์
อาจารย์ถึงอาจารย์ถึงจะเมื่อมันมุดอันนั้น
<laughs>
ใช่ครับคุณโต เอ็นใจเอาเลย ครับเลยบ่เออนิ่ง เออเขาใกล้
เอออยู่อยู่อยู่ แต่เรา
ไปเรื่อยไป
โอ้โหเรื่องเรื่องเรื่อง
เอ๊ะเบอร์ยิงกันเสียไหมเนี่ยฮะ
อ่ายกยกยก
ยก ครับบนทุ่งครับครับ
อ่าขึ้นเสาโทนะคะ ขึ้นแล้วนะคะเสาโทนะคะ อ่าเพื่อเสาเอกเสาโทนะคะน้องเอ็ดเสร็จแล้วนะคะ
น่าเยอะกว่าก็จำเป็นว่าเป็นจาจีนะนะ
เออตามใจแฟนหมอลำนี่นี่ จ่าตรงเน็ตเยี่ยงนี่ ปัจจุบันขึ้นเลย
นะก็ขึ้นเสาเอกเสาโทเสร็จแล้วนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะ เป็นกำลังใจให้น้องแอนด้วยนะคะ กดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะ
สวัสดีค่ะ เดี๋ยวขอบคุณค่ะคุณ โอ้ เอายาไปมัดหน่อย